ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเองสวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวังกูลครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัดเช่นเคยอ่าก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับรายการของเรานะครับซึ่งจะเป็นรายการที่
ครับผม
educate ความรู้การใช้เครื่องไม้เครื่องมืออ่าทางการลงทุนออนไลน์ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นก็ต้องมาชวนคุยเรื่องสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นก่อนครับพี่กัสก็ช่วงสัปดาห์
เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ใช่ครับ ครับผม อ่า
เนี้ยที่ผ่านมาตั้งแต่จันทร์อังคารพุธโดยเฉพาะจันทร์อังคารเนี่ย
ครับ
เหมือนจะปรับตัวได้ดีขึ้น
ดีขึ้นอ่า ก็ต้องบอกว่าเป็น
นะอืม
ภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ถ้า ถ้านักลงทุนได้ติดตามในส่วนของกรุงศรีของเราเนี่ย เราก็
อืม
พูดเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าการย่อลงเนี่ยมันเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะ
ครับ ใช่อ่า
อ่า เราเน้นมาตลอดนะครับเพราะว่า
ครับ
เรายังเชื่อว่า <coughs> ในส่วนของ เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมัน bottom up bot bot อ่า
อืม อืม
bottom out ออกไปแล้ว
ผ่านจุดต่ำสุดแล้วเออครับ
ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วอ่า นะครับแล้วก็ ในส่วนของ อ่าพวกเม็ดเงินจากกองทุนในช่วงปลายปีนะครับมันก็จะมีเข้ามานะครับ
อืมอืม
ก็เลยมองว่า
ใช่
ย่อๆเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อนะครับ
ครับ เออซึ่งอันเนี้ยถ้าเราไปดูจาก <coughs> ตัวเลขเอ่อแรงซื้อจากทั้งนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนต่างประเทศในในวันสองวันที่ผ่านมามันก็มีฟันโฟลที่เข้ามาตามนั้นจริงๆ
ครับ ครับ ถูกต้องก็เป็น
เออ นะครับ
กองทุนที่เขาซื้อมาประมาณสามวันติดกันนะ ประมาณสักเกือบเกือบหกพันล้านได้
ใช่นะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะแอสซูมได้ว่ากองทุนลดหย่อนภาษีต่างๆรว่มถึง
อืม ใช เริ่มมาละ
วายุภักษ์ด้วยอ่าก็อาจจะมีแซมเข้ามาด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่ใช่
นะครับอ่ะก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะการกลับตัวของตลาดในรอบสั้นๆนี้
ใช่ครับ
อ่านะครับคือถ้าใครติดตาม <coughs> รายการของเราเนี่ยก็ถือว่าเราก็เออเขาเรียกว่าให้ข้อมูลตัวนี้โดยตลอดนะพี่ว่าแบบเฮ้ยลงมามันก็เป็นจังหวะ
ใช่ อ่าสองอาทิตย์เนี่ยเราให้
เออ ครับ
ในเรื่องของตัว กลุ่มหุ้นนะฮะที่เอาไปทำการบ้านในการเล่น
อืม
rebound ในช่วงตลาดย่อ
ใช่เออนะครับแล้วก็อยากให้ติดตามนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยการประชุมครม.เนี่ยเริ่มมีเขาเรียกว่าโปรเจกต์ในการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเออแล้วก็มี
นะครับ อืม อ่าใช่เลย
vision ของท่านรัฐมนตรีคลังอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องสูตรปุ๋ยไม่ใช่สูตรปุ๋ยสิ
<laughs> สุดปุ๋ย
เออเรื่องภาษี
ภาษีครับภาษี
สิบห้า สิบห้า สิบห้าเออ
สิบห้า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนิติบุคคล
ครับ
เออ ซึ่งอันเนี้ยโหมันลง bottom line ทันทีนะสำหรับ
ถูกต้องครับก็คือ
กำไร
จากเดิมเสียยี่สิบนะลงมาสิบห้าอันนี้แน่นอนมันก็เหมือนบวก
บริษัทอืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแหละ add on เลย
อืมใช่
นะครับ
นะครับ อ่า แล้วก็รวมถึงภาษีบุคคลด้วย
บุคคลอันนี้ยิ้มเลยนะสำหรับคนทำงานนี่ชอบเลย
โอ้โห อย่างเราเรานี่ happy เลยแบบเป็น
เออใช่
flat rate นะ สิบห้า นี่โอ้โห
ยิ้มเลย
ยิ้มเลยนะครับ
นะครับ
แล้วก็รวมถึง เออแต่นี่ แวต ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย
แต่แต่แต่ที่ไม่ยิ้มเนี่ยคือไปไปแวตที่เพิ่มขึ้น
เออ นะครับ แต่จริงๆโดย overall ถ้าเน็ตรวมกันทุก เอ่อ เนี่ย item รวมกันแล้วเนี่ยถือว่าก็เขาเรียกว่าอะไรก็อาจจะเกิดประโยชน์ใน
<laughs> อืม
เอ่อ ทางด้านการกระตุ้น แล้วก็ภาครัฐก็อาจจะได้รายได้ไปทำโปรเจกต์อะไร ด้วยไหมครับอืม
คืออย่างนี้อ่าก็คือสมมติว่าไอ้ตัว แวต ที่ลดลงเนี่ยในส่วนของบริษัทแล้วก็ของบุคคลเนี่ย
อืม อืมอืม
อ่าแน่นอนตรงนี้รายได้เก็บภาษีของรัฐมันก็น้อยลง
อืม ครับ
อ่าแต่มันไปทดแทนด้วยตัว
ชดเชยอ่าใช่
แวตที่ สินสินค้าบริการที่เพิ่มขึ้น
ครับ
อ่านะฮะมันก็
เออ
นั่นแหละฮะมันก็ต้องมีการคำนวณว่า อ่าออกเท่านี้บวกกลับมาเท่านี้อ่าให้มันอยู่ในงบดุลที่มันโอเคกัน
อืม ครับ ใช่ แต่ยังไงก็ตามเป็นเพียงเขาเรียกว่าแนวคิดละกันเออ
นะครับ แนวคิดใช่
ยังต้อง โอ้โห ผ่านอีกหลายขั้นตอนมากๆเออนะครับที่จะ
ใช่ เพราะว่า ก็ต้องบอกว่ามันมี
อืม
มีประเด็นนิดนึงนะถ้าถ้าเราปล่อยให้แบบเนี่ยมันขึ้นไป
อืม
นะระดับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะตามนะโอ้โหต้องบอกว่าราคาสินค้ามันจะไปขนาดไหนล่ะ
ครับ อืม โอ้โหใช่ และกำลังซื้อของ
ใช่
คนส่วนใหญ่ในประเทศจะ
ถูกต้อง
เออ effort ไหวหรือเปล่า อ่ะ
ใช่ครับมันเป็นอะไรที่
นะ
เป็นโจทย์ใหม่แล้วกันอ่านะต้องต้องทำกันบ้านกันมากขึ้น
อืมอืม อ่า น่าจะไม่เร็วๆนี้ เออน่าจะมีผ่านขั้นตอนอะไรกัน
<laughs> ครับคิดว่าต้องมีการ
อีกพอสมควร
ประชุมพูดคุย
อืม
นะทำเรื่องของตัว ความน่าจะเป็นใน
อืม ใช่วิเคราะห์เชิงตัวเลขอะไรต่างๆ
โอ้โหเยอะอะฮะใช่ใช่เยอะครับ
เออ แต่อย่างน้อยเนี่ย สิ่งที่มันสะท้อนในตลาดหุ้นก็เป็น sentiment ในเชิงบวก
ใช่
เออ เพราะว่าอย่างที่บอกเลย ทุกอย่างมัน reflect เข้าไปใน bottom line หรือกำไรสุทธิทันทีอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ เอ่อ อี พี เอส ของตลาดมันปรับเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกสถานการณ์ที่ที่ผ่านมาแล้วกัน
ครับ
ทีนี้สัปดาห์หน้าเนี่ย มีอะไรต้องติดตามบ้างไหมครับพี่กัส
ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นในส่วนของเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ที่ที่ ที่มีนัยยะมากอ่าต้องบอกแบบนี้เพราะว่าไอ้นัยยะเนี่ยมันอยู่สัปดาห์นี้สักเกือบหมดละ
อืม ครับ
นะครับคือวันวันศุกร์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัว non farm payroll แล้วก็
อืม
เรื่องของตัวเลขการว่างงานของสหรัฐซึ่งอันนี้แน่นอนแหละมันสำคัญมาก
ครับ อืม ใช่
ส่วนสัปดาห์หน้าก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ
เออ
แต่ว่าก็คิดว่าไม่ได้มีไม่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 ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์
ครับ
เออนะครับแล้วก็สัปดาห์ถัดไปก็เป็นเฟดประชุม
อืม
ประชุมเฟดนะครับส่วนสัปดาห์หน้าของบ้านเราเนี่ย
ใช่ อืม
ต้องติดตามครับว่าตัว Digital Fed Fund จะเข้าครม.หรือเปล่าเพราะว่าสัปดาห์นี้เหมือนจะ
อ่า
เข้าไม่ทัน
อ่าครับเออนะครับเข้าไม่ทันเพราะว่าโปรเจกต์เยอะไงเออมี
<laughs> โปรเจกต์เยอะใช่มีแจกเงินชาวนามี
ใช่มีมอเตอร์เวย์ด้วยนะเออถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์เออที่ออกมาเลยนะครับ
โครงการใช่เยอะมาก ครับผม
อ่ะยังไงก็ติดตามเนี่ยแหละครับเรื่องของบทวิเคราะห์เรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยทุกรายการของหลักทรัพย์กรุงศรีได้เลยแล้วก็แน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยกด
ครับ
Subscribe ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีกันได้เลย
ครับผม
อ่านะครับอ่ะทีนี้กลับมาเนื้อหาสาระของเราในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในแอปพลิเคชันของกรุงศรี Stock Expert เช่นเดิมเออวันนี้เปิดมาเนี่ยเป็นสีแดงอีกแล้ว
ครับผม
<laughs> นะครับสีแดงมาสอง
<laughs> แต่แดงอ่อนๆแดงอ่อน
อ่าแดงอ่อนๆนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมีธีมนะครับในการสแกนหุ้นหรือ Stock Screening เนี่ย
ๆครับ อืม
มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้
ครับผม
อี พี อื่นๆเหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะเป็นสูตรอะไร
ครับ อ่า
อ่านะครับ อ่ะทีนี้นะครับวิธีการเข้าไปใช้งานเรื่องของสูตรสแกนก็เช่นเคยนะครับเอานิ้วไปแตะที่ขีดสามขีดมุมบนด้านซ้ายนะครับก็จะมีเมนูทั้งหมดเนี่ยขยายออกมาให้นะครับเสร็จแล้วถ้าเป็นสูตรที่
ครับผม
mix กันเองเออเอาไปเลือกแล้วก็เอามา mix กันเนี่ยให้เลือกมาที่ Radar Builder ตัวนี้อ่านะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมากดอีกครั้งนะครับที่ชื่อเมนู Add a new radar ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับเอ่อจริงๆสูตรนี้เราเคยแตะไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้
อืม
อาจจะเอ่อมีความน่าสนใจแล้วก็เลือกมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็คือเรา mix เข้าไปด้วย
อืม ใช่ mix เข้าไปด้วยอ่าชื่อสูตรกรุงศรีเรดาร์อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรพิเศษเฉพาะ
อ่า อ่า
สำหรับลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรี
ลูกค้าของเราครับผม
เท่านั้นเลยนะครับก็ create เกิดจากการ brainstorm ไอเดียร่วมกันเกี่ยวกับสูตรสแกนเนี่ยเอ่อทั้ง
ครับ
ฝ่าย research ของเราเองก็ตามเนี่ยช่วยมาคัดกรองทำสูตรตัวนี้ขึ้นมาจริงๆก็รวมทั้ง
ครับผม
fundamental และ technical ด้วย
ใช่ใช่จะรวมกันเลย
อ่า นะครับก็ลองกดเข้าไปเลยอันนี้เป็นสูตรแรกเลยเลือกเข้ามาได้นะครับ จากหุ้นแปดร้อยกว่าตัวเออเหลือแค่สิบเอ็ดตัว
เหลือสิบเอ็ดตัวโอ้โหไหนดูดูหน้าตากัน
อ่า
Advance KBank เจ เอ็มที Mint โอ้แต่ละตัวใช้ได้นะฮะ
เจ เอ็มที Mint เอ็มทีซี Tisco ติดล้อ อ่า อาร์ ซี แอล สิริราชบุรีออร่า
อืม
เออซึ่งพวกนี้อย่างที่บอกคือมันก็กรองมาแล้วทั้ง Fundamental ส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโมเมนตัมในเชิงบวกของเอ่อเทคนิคก็มีผสมเข้ามาด้วย
ครับผม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยติดมาแล้วสิบเอ็ดตัวแต่ทีนี้ก็ ยังไม่พอ
อ่า
อ่า
เราต้องมีความเข้มข้นมากขึ้นแน่นอน
มีความเข้มข้นมากขึ้นเราก็จะ add on ด้วยแรงซื้อใน เอ็น วี ดี อาร์ ด้วยครับพี่ครับเออ
อ่า อันนี้สำคัญนะ
ใช่
นะอันนี้สำคัญจริง
เออต้องมีแรงซื้อที่มาเอ่อสนับสนุนด้วย
ใช่
อ่าเนี่ยนะครับเราก็เลื่อนมาเลือกที่สูตร เอ็น วี ดี อาร์ ตัวนี้เลย อ่าตัวนี้เราใช้บ่อยหน่อย เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน
ใช่ มันสะท้อนอ่ะอืม
การเคลื่อนอ่าเคลื่อนการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นแน่นอนมันต้องเป็น demand supply แหละคือ demand มันต้องเข้ามาจนถึงจะผลักดันราคาได้อย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ครับและยิ่งถ้าเราสแกนแล้วส่วนใหญ่
อืม อืม
อ่า หุ้นที่เราติดติดเข้ามาจะเป็นพวกเซ็ตร้อยเนี่ย มันก็ต้องมีพวกนี่แหละเนาะ
ใช่ แน่นอนนะครับแรงซื้อเอ็น
เออ
วี ดี อาร์ หรือแรงซื้อจากต่างชาติเนี่ย
ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อันนี้สำคัญใช่
นะครับ อ่ะเราก็มาเลือกเลยเนี่ย one month net buy นะครับในรอบ หนึ่ง เดือนใน
ครับ
เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อย ตัวจะมีอะไรบ้าง และตัวที่ติด
ครับ
top top มีอะไรบ้างนะครับ ก็กดเลือกเข้าไป จาก สิบเอ็ด ตัวอ่าหุ้ยตัดไปแค่ สอง ตัวเองนะ
เหลือสองอ่าเก้าตัว
นอกนั้นติดหมดเลย อ่าเก้าตัวเนี่ยนะครับอ่าเท่านี้ยังไม่พอนะครับ แล้วก็คือเราอาจจะมองข้ามช็อตไปแล้วครับพี่กัต
ครับ
อย่างในต้นปีหน้าเนี่ยมันเริ่มเป็น period ของเอ่อเขาเรียกว่าเป็น dividend yield
อ่า
ในการที่จะจ่ายออกมาแล้ว
ประกาศงบปีประกาศงบปีปุ๊บก็
ใช่ประกาศงบปีเสร็จแล้วก็ประกาศจ่ายปันผล
อ่า ใช่ครับ
เออแล้วก็ช่วงมีนาเมษาเนี่ยแหละเริ่มจ่ายปันผลจริงๆ
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักลงทุนที่มองข้ามช็อตเนี่ย
อืม
ก็ต้องเริ่มมาซื้อสะสม
อ่า
หรือมาเริ่มลงทุนกันใน
ครับ
period ประมาณนี้แหละ
ใช่
เออไม่งั้นเราไปซื้อใกล้ๆเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยโอ้โหราคามันก็จะ
ราคามันจะวิ่งไปละ
ใช่
อืม
ถูกต้องมันก็เป็น timing ที่ดีนะครับที่เราจะมามองเรื่อง dividend yield
ครับผม
อ่านะครับเพราะนั้นกรองเรื่อง dividend yield นะครับก็เลือกมาที่ sub menu ที่ชื่อ stat ตรงนี้เลย อันนี้เราจะ
ครับ
specific หรือระบุไปเลยนะครับว่า yield เนี่ยเออเราจะเลือกเป็นเท่าไหร่นะครับก็เลือกมาที่ yield ตรงนี้ได้เลยนะครับจริงๆมี ratio เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะเลยนะฮะ
ให้เลือกเราจะ mix ทั้ง yield ทั้งเอ่อ พี อี ทั้ง อาร์ โอ อี ก็ได้แล้วแต่นะครับเออแต่ยิ่งเลือกเยอะก็โอกาสเจอก็จะน้อยลง
อ่า แล้วแต่ ก็จะน้อยลงใช่
อ่ะนะครับเราก็เลือกมาที่ yield dividend yield ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่าด้วยเพราะ yield เนี่ยมันยิ่งมากก็คือยิ่งดี
อ่ายิว อ่า ใช่ ยิ่งยิ่งอ่า ปันผลยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ
อ่านะครับแล้วก็มาเลือก target เลยนะครับว่าจะเลือก yield ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับพี่กัต
อืม ก็ตอนนี้ก็สักสามนะ
เออแต่นี้หมายถึงว่ามากกว่าสามนะ
เออ ทั่วๆไป อ่า มากกว่าสาม
มากกว่าสามหมายถึงว่าสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าติดหมด
ก็ได้อ่า เอาหมดใช่
เออต้องมากกว่าสามเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ
ก็เรียกว่าอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์แล้วกันอ่า
อย่างน้อยสามอ่านะครับเราก็เนี่ยครับพิมพ์เข้าไปได้เลยเสร็จแล้วก็เลือกเข้าไปนะครับอ่าจากเก้าตัวเหลือสี่ตัว
เหลือสี่ตัวโอ้โหนะ
เออนะก็ถือว่าชุดหุ้นหรือ Universe หุ้นก็กำลังดีที่ให้เราไปทำการบ้านต่อได้
อืม ก็ต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่เลย
อ่า นะครับทั้ง เจ เอ็ม ที ทั้ง Tisco นี่โอ้โห
ทิสโก้นี่เขาเด่นปันผลอยู่แล้ว
ขึ้นชื่อเรื่องปันผลอยู่แล้วนะครับซีรีก็ปันผลสูงนะครับ
ครับ สิรินี่ถ้าจำไม่ผิดประมาณ แปดหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เออเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก็ได้เนี่ยครับอย่างซีรีแล้วก็กดเข้าไป
เยอะอยู่ กราฟสวยด้วย
นะครับอ่าเรามาดูเรื่องของ yield ก่อนเข้าไป sub menu Insight นะครับยิวโอ้โหราคานี้สิบเลยอ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอือหือ
โอ้โห ยิวสูงมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะ track มาจากเขาเรียกเป็น historical
อืมใช่ครับ
ก็ต้องลองไปดูการ forecast เนี่ยงบในปีนี้เพื่อไปจ่ายในปีหน้าด้วยติดตามจาก
ครับ
research paper ของเราก็ได้นะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าใครติดตามบทวิเคราะห์หลักทรัพย์กรุงศรีในกลุ่ม property เนี่ยสิริก็ถือได้ว่าเป็น top pick ตัวหนึ่งในในกลุ่มเหมือนกัน
ใช่ใช่ถูกต้องใช่ครับ
เออนะครับอ่ะถ้ามาดูในเชิงของ ตัว technical นะครับดูกราฟอ่ะเข้าไปในกราฟนิดหนึ่ง อ่านะครับ
เนี่ยนะทรงกราฟมัน
เออเหมือนเริ่มจะยก
เริ่มเริ่มยืนได้ใช่
จอจะ เบรกขึ้นไปจากแท่งนี้นะครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มเติมให้ตัวนี้เนี่ยนะวิเคราะห์เรา
อืม
เอ่อต้องบอกว่าในส่วนของ
อืม
sector นี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ
ครับ ใช่ ใช่
แบงก์ปล่อยสินเชื่อยากขึ้นอ๋อแล้วก็
เออ หนี้สินต่อ จี ดี พี สูงเออ
คนที่ demand ในการซื้อก็น้อยลงด้วยแหละนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันยัง
อืมอืม
ไม่ได้ฟื้นเต็มที่นะเออนะแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่คาดว่างบ
อืม ครับ
คิว สี่
อืม
จะยังทรงตัวระดับสูงอยู่
อ่าโอเค
อ่า อันนี้เพิ่มเติมให้
ซึ่งอันนี้ก็มีโอกาสที่จะสะท้อน dividend yield ที่ จ่ายได้ค่อนข้างสูงด้วย
ใช่ระดับประมาณนั่นแหละนะเก้าหรือ
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้
ใกล้ๆ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงมากเลยนะเออ
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ
อย่างที่บอกครับว่าตัวศูนย์เนี่ยเรา
อืม
เรา เลือกมาจากในส่วนของตัว research ด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มหุ้นเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่แบบ
อืมใช่ อืม
เออหน้าตาดูดีนะ
ใช่ถูกต้องนะครับก็ถือได้ว่าทั้งเอ่อ
อืม
fundamental technical รวมถึง dividend yield เนี่ย ก็ไม่ขี้เหร่เลย
ไม่ขี้เหร่ตัวนี้ไม่ขี้เหร่ครับ
เออ อ่ะขอกลับมาที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างตัวอื่นทั้ง
ครับผม
เจ เอ็ม ที ก็เข้าใจว่าเอ่อก็มีพื้นฐานที่มัน support
ใช่ตัวนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับแต่ว่าอีกสองตัวเนี่ยทิสโก้กับราชบุรีเนี่ย
เออ อ่า อืม
จะเน้นไปหนักเงินปันผลซะมากกว่าตัวนี้จะไม่ค่อยขยับมาก
อ่าเป็นเน้นแบบ เออ
อืม
สะสมเป็น dividend yield ไปนะครับ
ใช่
อ่ะแน่นอนซึ่งทั้งสี่ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องไปทำการบ้านกันต่อนะครับอย่างที่บอกเลยว่าภาพ
ใช่
outlook ของ business จะเป็นเอ่ออย่างไร dividend yield จะจ่ายได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ
นะครับมี upside อีกมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราและที่ไปทำการบ้านกันต่อนะครับอืม
อืม เดี๋ยวลองดูตัวกราฟ เจ เอ็ม ที อีกสักตัวหนึ่งก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองดู
อ่ะอีกสักตัวเนี่ยลองเข้าไปดูกันนะครับ กดเข้าไปเดี๋ยวขอดู yield ก่อนนะครับพี่
กราฟดูดีกราฟดูดี
dividend yield อ่าเนี่ยประมาณสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า
อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าใช้ได้นะ
โอเคนะอืม
ถ้ากลุ่มไฟแนนซ์นะกลุ่มไฟแนนซ์นะแล้วตัวใหญ่ๆนะสี่เปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ถือว่าใช้ได้นะ
ใช่
ถือว่าใช้ได้เลย
เออนะครับอ่ะมาดู technical chart กันบ้างนะครับอ่ะกดเข้าไป อ่าโอ้โหทรงแบบ
อ่าเนี่ยฮะทรงคล้ายกัน
เออนะครับทรงนี่ใกล้เคียงกันมากแล้วก็
ใช่
เนี่ยครับปรับตัวขึ้นมา สี่ห้าแท่งแล้วอืม
ค่อยๆขึ้นครับ
นะครับก็น่าทำการบ้านกันต่อ
ใช่
อ่านะครับก็อาจจะเป็น จังหวะนะครับในการที่เราไปศึกษาต่อยอดกันไป
ครับ ตรงนี้ใน research เราก็ก็ยังแนะนำนะว่าน่าจะเป็นภาพ
อืม อืม
ของการฟื้นตัวได้นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่า เดี๋ยวตัว อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยนะในส่วนของวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยทางแบงก์ชาติไปลุ้นกันนะว่าเขาจะออกมาตรการในส่วนของช่วยเหลือกลุ่มลูกหนี้หรือเปล่า
อืม อืมอืมใช่
อ่าถ้าช่วยเหลือแน่นอนนะนี่ก็ได้ประโยชน์
ใช่เออ
โอ้นะฮะเพราะนั้นก็ถือว่า สแกนได้ถูก timing พอสมควรนะครับ
อ่านะครับอ่ะขอกลับไปที่ หน้าจอเอ่อชุดหุ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันจะทิ้งท้ายไว้ตรงชุดหุ้นตัวนี้เพื่อ
ครับผม ครับ
เอ่อเผื่อ ท่านนักลงทุน
อืม
นะครับเอาไปทำการบ้านอะไรกันต่อได้
ใช่
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาสาระดีๆในวันนี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็ขออวยพรให้ ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง